รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางมิ่งขวัญ ปฐมพัฒน์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 อุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการพัฒนาโดยมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยศึกษาและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มคิดค้นการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนให้มากที่สุด 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการริเริ่มคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้เช่นการจัดทำใบความรู้ใบงานสื่อ PowerPoint ตลอดจนจัดสร้างเกมคาฮูท 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ริเริ่มคิดค้นและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี โดยทำวิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวกับการนำสื่อไปใช้การจัดการเรียนรู้ว่าสามารถใช้แก้ปัญหาในการเรียนรู้และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมสื่อเทคโนโลยี 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ริเริ่มคิดค้นและพัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียนและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ในรายวิชาที่สอน 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการออกแบบการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนมีการดำเนินการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน พัฒนาการจัดบรรยากาศที่เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคลโดยจัดตกแต่งห้องให้สวยงามและเป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมในห้องเรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์มีค่านิยมรักความเป็นไทยที่ดีงามโดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการริเริ่มคิดค้นและพัฒนารูปแบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนประจำชั้นเรียนและรายวิชา มีการจัดรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคลการทำ SDQ เอกสารประจำชั้นเรียนการมาเข้าแถวมาสาย 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำและใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคลจัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล CQ และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา มีการร่วมมือปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาเพื่อยกระดับการคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้จัดแผนการจัดการเรียนรู้ตามรายวิชาที่ได้รับมอบหมายมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพัฒนาสื่อการสอน 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการโดยเข้าร่วมกิจกรรมสายสัมพันธ์บ้านและโรงเรียนประชุมผู้ปกครองเลือกตั้งภาคีเครือข่ายผู้ปกครองรับทราบข้อมูลของนักเรียนขณะอยู่ที่บ้าน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอนและเป็นแบบอย่างที่ดี 3.2 มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดี 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ได้แก่การศึกษาโปรแกรมการตัดต่อวิดีโอเพื่อทำวิดีโอประกอบการสอน ศึกษาโปรแกรม Kahoot เพื่อทำเกมวัดประเมินผลการเรียน ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาแบบทดสอบผลการเรียนรู้โดยใช้แอปพลิเคชัน Kahoot เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1เรื่องพันธะเคมีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สภาพปัญหา จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมานั้นทำให้พบปัญหานักเรียนมีความรู้พื้นฐานทั่วไปในวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อยู่ในระดับที่ไม่เป็นที่พอใจในหลายเนื้อหา โดยมีคะแนนเฉลี่ยในการทำแบบทดสอบประจำหน่วยในเรื่องพันธะเคมีรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ต่ำกว่าที่คาดหวังไว้ จากการสังเกตโดยข้อปัญหาที่พบบ่อยคือนักเรียนขาดความสนใจในการตอบแบบประเมินผลการเรียน วิธีการดำเนินการ การทำแบบทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน Kahoot เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1เป็นแนวทางหนึ่งในการรวบรวมแบบทดสอบที่ผ่านการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญในด้านเนื้อหาและตัวชี้วัดแล้วจัดทำไว้บนแอปพลิเคชัน Kahoot ซึ่งเป็นแบบทดสอบที่มีลักษณะมีการแข่งขันแปลกใหม่และความท้าทายสำหรับนักเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ในเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 อุดรธานี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาวิศาสตร์กายภาพ 1 ไม่น้อยกว่า80%หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ในเชิงคุณภาพ ครูผู้สอนมีแบบทดสอบการเรียนรู้โดยใช้แอปพลิเคชัน Kahoot เพื่อใช้ประกอบการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 อุดรธานี